ครับอ่าเจอกับผมเช่นเคยครับต้นจูนเนอร์ garage นะครับไม่ได้ทำคลิปนานนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้ทำคลิปต่อนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับ ไททัน นะไททันคือปัญหาคือรถมีอาการควันขาวแล้วก็มีเครื่องยนต์สั่น นิดหน่อย ทีนี้ลูกค้าเขาก็เอาของมาให้ผมเปลี่ยน ก็นี่ หัวฉีดเก้าสี่เจ็ดเขามาให้ผมเปลี่ยนนะแล้วก็เปลี่ยนปลอกด้วย ปัญหาคือเปลี่ยนได้แต่ห้ามเทส ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงห้ามเทสเพราะบางทีมันไงมันก็ต้องเทสนะครับแต่นี่เขาบอกว่าห้ามเทสน่าจะ เขาเรียกอะไรอะ ทุนทรัพย์ไม่พอนะประมาณนี้อ่ะไม่เป็นไรก็ถือว่าช่วยๆกันไป ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนให้แต่ไททันน่ะรื้อ รื้อยาก หมดเลยเนี่ยท่อไอดีฝาวาล์วคือชุดเนี้ยต้องไปหมดเลยครับรื้อหมดเลยรื้อเยอะแยะมากมายนะฮะ ก็เดี๋ยวโทรตามลูกน้องแล้วเดี๋ยวให้ลูกน้องมาช่วยอันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องทำหัวฉีด หนึ่งจุดเก้า ต่อดูสภาพอันนี้มาโห เป็นไง คือผมไม่ทำเลยต้นเนี้ย ต้องเปลี่ยนต้นใหม่แล้วขึ้นเทสใหม่ นะ มันทำไม่ได้พอขันไปยังไงก็พัง โอเคเดี๋ยวลือไททันติดตามชมครับ เนี่ยเนี่ยน้องผมก็มาแล้วนะครับ มึงดูมันแต่งตัวไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งยังก็ไปเที่ยวนี่ทำรถนะเนี่ย อันนี้กำลังถอดท่อไอดีอยู่นะครับก็จะถอดค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างรื้อค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มี หนึ่งจุดเก้า อีก โอ้ยวุ่นวายไปหมดนะครับวันนี้ แต่ละมือแต่ละเดย์นะเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังถอดแล้วจะเจอปัญหาอะไรไหมว่าใช่หัวฉีดที่เขาสันนิษฐานเองจริงหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็ซื้อมาเองนะเพราะเขาก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่า ต้นตอจริงๆมันคืออะไรเราไปดูกัน อันนี้ก็ถอดออกมาแล้วนะครับสิ่งที่ต้องระวังสำหรับไททันนะครับเครื่อง ตัวเก่าไททันตัวเก่าสิ่งที่ต้องระวังครับมันจะมีพวก รูท่อไอดีเนี่ยครับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ นี่แล้วก็มีพวกนี้อีก ต้องระวังนะครับอย่าให้น็อตร่วงไปถ้าน็อตร่วงลงไปนะหวานเจี๊ยบ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
<laughs> เปิดฝากันเลยทีเดียวเชียว นะครับสิ่งที่ต้องระวังเพราะว่าถ้ามันมีเศษเขม่าหล่นเข้าไปเยอะๆมากๆเข้าเนี่ยพอเวลาเครื่องยนต์ทำงานนะไอ้พวกเขม่านั้นอ่ะมันจะกลายเป็นไปเสียดสีกระบอกสูบทำให้เกิด อาการควันไหลได้นะฮะในปริมาณมากๆนะมากๆอันนี้พูดถึงในปริมาณมากๆนะ โอเคเดี๋ยวก็รื้อมา เปลี่ยนป้ายหัวฉีดนะครับ ก็แปลกใจเหมือนกันเอามาให้เปลี่ยนแต่ไม่อยากให้เทส ก็ไม่เข้าใจ นะ ก็ลุ้นกันว่าถ้าไม่เทสแล้วมันจะออกมาท่าไหนตะแคงตีลังกาหรืออะไร ครับถามว่าทำไมต้องทำหัวฉีดเสร็จแล้วต้อง test ก็ นี่นะครับเพราะเราจะได้ดูว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนไปหรือสิ่งที่เราซ่อมไปมันใช้งานได้ไหมแล้วก็มันได้ตามมาตรฐานที่ โรงงานกำหนดหรือเปล่านะครับ ที่ผม test ก็จะมี test ค่าการทำงานของทุกย่านทุกรอบแรงดันนะครับสามารถปรับได้อะไรได้แล้วผมก็จะมี ใบ report ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำหน้าที่เหมือนใบ cer นะครับใบกำกับว่าหัวฉีดตัวนี้ใช้งานได้ไหมเพราะว่าถ้าหัวฉีดตัวนี้ใช้งานไม่ได้ มันก็จะบอกเลยว่าใช้งานไม่ได้มันก็จะแดงขึ้นมาเลย นะครับ อะไรนะ ก็ต้องล้างเออ ครับในระหว่างนี้ก็มาอีก สองชุดเป็น ดีแม็ก กับ Toyota นะครับ Toyota Vigo นี่แหละมั้ง นี่ครับมาอีกชุดนึงแล้ว มันก็จะมีมาประมาณนี้แหละ นี่ครับมีของ นี่ นี่น่าจะเป็น อีซู นะครับ เนี่ยก็จะมีมาทำเรื่อยๆครับไม่ขาดสายนะครับไททันเดี๋ยวโยกให้เขาหน่อยแล้วกันว่ามันฉีดออกไหมไหลกลับดีไหมเดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เดี๋ยวประกอบกันไปนะนี่ ทุนน้อยนะครับแต่อยากแรงก็จัดให้ครับไม่มีปัญหาสำหรับต้นจูเนอร์ ถึงขั้นตอนประกอบ นะครับ นี่ เดี๋ยวประกอบหัวฉีดใหม่เข้าไป นี่ กูถามหน่อยทำกูเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยพร้อมลุย สบาย ยกเครื่องแม่งเลยไหม เอาดิ โอ้โหไอ้นี่บ้ายอว่ะ นะ โอ้มันไงต้องใช้พลังวิเศษสัตว์มันไง เป็นไงพลังวิเศษ ดีดนิ้วทีเดียวเสร็จหมดเลยครับ ทีนี้ก็เหลือสตาร์ทเครื่องนะครับใส่ท่อตรงท่ออินเตอร์ท่อลมดีอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็เรามาลุ้นกันแล้วกันว่าเขาไม่ test เนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะผ่านไหมหรือว่าอะไรยังไง ปกติก็ไม่เคยทำแบบนี้เหมือนกันนะปกติทำหัวฉีดก็ต้อง test ด้วยนะครับ ไปสตาร์ทเครื่อง เช็คเกียร์ก่อน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เปิด Google Map แล้วก็มาเลยนะครับ ก็จัดการเปลี่ยนให้นะครับ หิ้วของมาก็จัดการเปลี่ยนให้ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ กลับไปใช้งานต่อได้นะก็ฝากอู่ช่างต้นไว้ด้วยครับ บริการซ่อมหัวฉีด remap จูนกล่องพ่วง จูนกล่องหลัก ได้หมดครับ ได้หมดทุก step ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้อู่ช่างต้นด้วยอาร์ต ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้อู่ช่างต้นจูนเนอร์ด้วยครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย